สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี หมอลำทั้งหลายนะครับ นี่ล่าสุดนะครับบอสโจเล่ากับโพสต์นะคายอ้อสองลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นะครับ ลงในเพจนะครับ แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียของเพิ่นเนาะอ่าก็อาจจะเป็นไปตามคาดนะครับ หลังจากรายได้นะล่าสุดที่เขาประกาศมานะครับ หลายๆช่องที่เขาเฮ็ดนะครับ แปดสิบสี่ล้านนะครับรายได้ทั่วประเทศเนาะก็เป็นไปได้นะครับว่าภาคสองนี่ก็สิมาแน่นอนนะครับเอ้อซึ่งเป็นหนังที่ว่าหนังเรื่องแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้รับการตอบรับจาก เอฟ ซี แฟนคลับหลายขนาดนะครับ ซึ่งแน่นอนละภาคสองก็จะเป็นการที่เพิ่มประสบการณ์ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นภาคต่อคายอ้อที่ผมคิดว่านะ อาจจะมีปมมีหยังที่มากขึ้นให้เบิ่งหลังจากภาคแรกเฮ็ดมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งในเรื่องรายได้แล้วก็คำชมนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีบางส่วนที่นักวิจารณ์หนังเพิ่นเบิ่งว่ามันการตัดต่อมันบ่ทันได้ smooth บ่ทันแบบไหลลื่นนะครับ แล้วก็พล็อตเรื่องช่วงหลังเนี่ยมันบีบโพด ซึ่งผู้สร้างหนังก็เพิ่นก็เว้านะครับก็ยอมรับอยู่เพิ่นเพิ่นเล็งเห็นนะครับ เพิ่นยอมรับว่าช่วงท้ายเนี่ยมันอาจบ่บ่ smooth ก็ด้วย ที่ว่าหนังความยาวมันหลายกว่านี้นะครับ เพียงแต่ว่าโรงหนังนี่เพิ่นอยากให้ตัดออก เพราะว่าด้วยความที่ว่าความเชื่อมั่นในอ่าในค่ายนะครับ เปิดใหม่นะครับน้องใหม่ในวงการภาพยนตร์นี่มันเขาบ่ทันได้ยอมรับว่ามันสิประสบความสำเร็จนะครับบ่ทันได้เกิดการยอมรับนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ทางค่ายหนังเพิ่นได้เฮ็ดออกมาแล้วก็รายได้แบบซี้นะครับเฮ็ดให้โรงทางโรงหนังเนี่ยอ่าเริ่มนะครับมองเห็นเริ่มไว้วางใจหลังจากที่หนังฉายมานี่ห้าสัปดาห์แล้วนะครับก็เดือนห้าสัปดาห์นี่ก็เดือนกว่าแล้วเนาะแล้วก็ยังมีรายได้มาเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่หนังหลายเรื่องก็เริ่มบ่มีโรงแล้วฉายแล้วนะครับก็ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็บอสโจแล้วก็ทีมผู้สร้างที่สิได้เฮ็ดหนังที่แบบเต็มรูปแบบเนาะก็สิต้องว่านะครับหนังภาคสองนี่ก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็คาดหวังนะครับว่าจากคำติชมนะครับ จากชมรมหรือว่านักวิจารณ์หนังที่เพิ่นติชมมา แล้วก็ข้อติข้อจริงที่เพิ่นได้เว้ามานี่ก็สิเป็น อืมข้อมูลในการเฮ็ดนะครับ นะส่วนผู้กำกับนี่ผมก็คิดว่าพี่ใหม่อาจสิได้เป็นคือเก่านะครับ แล้วก็ ผู้เขียนเว็บผู้เขียนบทก็สิเป็นคนเก่านะครับ ก็ อยากให้มันเล่าเรื่องที่แบบ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเลย แล้วก็ มี การดำเนินเรื่องที่แบบ เข้าเข้าถึง มากกว่าเก่านะครับ แล้วก็เบิ่งแล้วมันเวอร์ไว กว่าเก่าแล้วก็ ก็มั่นใจอยู่นะครับในทีมผู้สร้างแล้วก็ผู้กำกับผู้เขียนบท นะครับเรื่องนักแสดงนี่ก็บ่ต้องห่วงดอกครับ นะบอสโจเลามี connection หลายนะครับกับทีมงานนักแสดงผมคิดว่าอาจจะมีหลายคน สิได้แสดงนำ จากภาคสอง นะ แล้ว หลายๆคนที่บ่ได้แสดงนะครับบอสโจเลาก็คิดว่า ภาคสองนี่ ถึงเวลานะครับภาคแรกอาจสิบ่ทันได้ฮอดเวลานะครับเลาก็ สิมีในหัวของเลาล่ะว่าผู้ใดสิไปแสดงภาคใดภาคใดนะครับถ้าประสบความสำเร็จเนาะ เพิ่นก็บ่แม่นว่าสิยัดเข้าไปเลยโปรโมตศิลปินเจ้าของโดยที่บ่เบิ่ง นะครับพล็อตเรื่องพล็อตอิหยังว่ามันเข้ากันบ่อิหยังนะครับนะ เลาแฮ่งเป็นคนที่ มีหัวคิดในการวางแผน อยู่แล้วนะ ก็ต้องว่าคาดหวังได้เลยนะครับแล้วก็ ฝากติดตาม แล้วก็เฝ้าติดตามกันต่อไปสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมคิดว่าต้องดีกว่าเก่านะครับเพราะว่า จากภาคแรกมานี่เพิ่นก็ยอมรับในสิ่งที่มัน เกิดขึ้นจากการวิจารณ์ของคนที่เบิ่งนะครับบ่แม่นว่าเราสิเชื่อแต่ เอฟ ซี เดะ เห็นมาเบิ่งหลายๆนี่คิดว่า เอฟ ซี บอกว่าโอ้ดีเยี่ยมดีเลยประเสริฐศรี จั่งซั้นจั่งซี้บ่มี ข้อผิดพลาดบ่มีหยังที่ต้องติติงนี่มันบ่แม่นเดะครับ นะหลังจากที่สังเกตบอสโจเลา ไปคอมเมนต์จากเพจ วิจารณ์หนังหลายเพจแล้วแสดงว่าเลาก็ได้ข้อมูลมาหลายนะครับนะ ซึ่งเราบ่ต้องห่วงดอกภาคสองนี่สิดีขึ้นแน่นอนนะครับ อ่าการลำดับภาพการหยังนี่แน่นอนล่ะแล้วก็เวลานะครับอาจจะได้ หลายหนังก็สิ บ่ถูกตัดแบบแบบนี้ที่มันแบบเบิ่งแบบตอนสุดท้ายแบบ เราก็ยังคิดว่ามัน มันรวบรวบเกินไปอะเนาะด้วยที่ว่าเงื่อนไขที่โรงหนังเขากำหนดมาต้อง ต้องมีเวลาส่ำนี้เนาะนี่ ก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับหนังเรื่องนี้ นะ ผมก็ คิดว่า ดีแน่นอนนะครับดีแน่นอน เป็นหนังคุณภาพสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับแน่นอนนะครับ คอยติดตามกันต่อไป นะ